สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทแบบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่สิบ ปีพศนี้นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเจอนะครับ เป็นเหรียญแบบปกติเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นปีพศอะไร นั้นผมจึงนำมารีวิวในคลิปนี้ เดี๋ยวก็จะได้รู้กันนะครับ ในคลิปนี้ผมไม่ได้มารับซื้อนะครับ แต่ผมเจอในระบบหมุนเวียนนะครับ ผมเลยนำมารีวิวนะครับ เผื่อเพื่อนๆ จะอยากหามาเก็บนะครับ นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มีผลิตออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ น่าจะเป็นปีล่าสุดนะครับ เป็นเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆอาจจะมองเลขเจ็ดไม่ชัดนะครับ แต่ว่าเป็นเลขเจ็ดนะครับ อาจจะเลี่ยมๆหน่อยนะครับ แสงไฟนะครับ แต่เป็นเลขเจ็ดนะครับ ผมดูแล้วดูอีกนะครับ เมื่อวานนะครับ เพิ่งได้มาเมื่อวานเองนะครับ เห็นไหมครับ ก็สาเหตุที่เก็บไว้ก็เพราะว่าผมก็สะสมไว้ทุกปีพศอยู่แล้วนะครับ ที่มีการผลิตออกมานะครับ แต่ว่าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั้นเพิ่งจะเจอเมื่อวานเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า ข้อมูลการผลิตนั้นจะผลิตออกมาเยอะหรือว่าน้อยนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เผื่อต่อไปอาจจะมีข้อมูลออกมาว่าเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับ ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้ข้อมูลนะครับ ว่าจำนวนการผลิตนั้น ผลิตออกมาเยอะน้อยเพียงไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเก็บสะสมนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ ให้สังเกตหน่อยนะครับ มีออกมาแล้วนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งผมก็มีอยู่ทุกปีพศนะครับ เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเป็นต้นมานะครับ จน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือเหรียญนี้นะครับ ที่ผมได้พบเจอเมื่อวานนะครับ ผมไปซื้อ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ แม่ค้าทอนมาผมก็ดูนะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผมก็ดีใจผมก็เลยเก็บไว้นะครับ เพราะว่า แน่นอนครับเหรียญที่ผลิตออกมาใหม่นั้นนั้นนะครับ เรายังไม่รู้ข้อมูลนะครับว่า มีการผลิตออกมาเยอะน้อยเพียงไหนนะครับจำนวนการผลิตนะครับ ก็เก็บเก็บไว้ก่อนนะครับ เผื่อต่อไปข้อมูลออกมาเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับ ก็จะได้มีราคานะครับ แต่ถ้าผลิตเยอะก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็เก็บสะสมไว้เพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับ หากใครชอบสะสมนะครับ ก็ให้รู้ไว้นะครับว่าเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนั้นมีผลิตออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณตอนนี้นะครับ ซึ่งผมได้มาเมื่อวานเองเลยนะครับ ผมก็เลยนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั้นมีผลิตออกมาแล้วนะครับ